ทุกคนรู้สึกเหมือนผมไหมครับว่า map The Forge หรือว่า map ที่ผมเล่นในปัจจุบันนี้มันกำลังจะตาย และสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้ครับมันก็คือความจริงนั่นเองเพราะว่าผู้เล่นของ map The Forge กำลังลดลงไปอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดนะครับตอนที่เรากำลังจะกดเริ่มเกมนั่นเองเพราะว่าตอนนี้ผู้เล่นเหลือเพียงแค่ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนเท่านั้น จากเมื่อก่อนหน้านี้มีคนเล่นถึง ห้าแสน ถึง เจ็ดแสน คนประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่าตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะลดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับแล้วถ้าหากว่าผู้พัฒนาไม่แก้ไขอะไร ผมมองว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่ตายไวที่สุดที่เล่นมาก็ว่าได้เลยและอีก map หนึ่งที่ผมเล่นอยู่ในปัจจุบันก็คือ เก้าสิบเก้า คืนในป่า และแน่นอนฐานผู้เล่นของ map นี้แทบจะไม่ลดลงไปเลยนะทุกคน วันหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง เอ็ม แบบนี้เลยนะ แล้วสาเหตุที่ผู้เล่น The Forge ลดลงไปอย่างน่าใจหายหลักๆเลยก็คือมันไม่เป็นมิตรต่อผู้เล่นใหม่เอาซะเลยนะทุกคน คือเอาง่ายๆใครที่ไม่ชอบเกมแนวฟาร์ม และพวกเขาได้มาฟาร์มแร่ที่มันหายากรับรองว่ามันไม่ถูกจริต และก็ไม่ถูกใจพวกเขาอย่างแน่นอนทำให้ผู้เล่นใหม่ๆออกจากเกมไปอย่างรวดเร็วรวมถึงผู้เล่นเก่าอย่างเราที่ใช้เวลาเอาเป็นเอาตายในการฟาร์มแร่นะครับ แต่กลับได้แร่ที่เกลือนั่นเอง คือแร่ดีๆเนี่ยไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่นะ การฟาร์มแร่ดีๆนี่ครับบางทีอาจจะใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมงถึงจะได้แร่ดีๆหนึ่งเม็ดนั่นเอง และการ craft นะครับก็ใช่ว่ามันจะการันตีของดีให้กับเรานะ นี่นะฮะตั้งแต่ผมขุดมานะครับผมคือมันมีแต่แร่เกลือนะ ซึ่งแบบนี้มันอาจจะส่งผลให้ผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่ทั้งหลายเนี่ยเริ่มเบื่อนะครับแล้วก็ออกเกมกันไป เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูดีกว่านะครับ อย่างแรกที่หายากที่สุดในเกมนะก็คือแร่อันนี้ทุกคนผมมีเพียงแค่สี่อัน ผมใช้เวลาขุดไปประมาณเจ็ดวันนะทุกคน คือผมแบบขุดตั้งแต่ตอนกลางวันจนถึงตอนค่ำอ่ะคือมันได้แค่สี่อันแค่นี้เว้ย ซึ่งไม่พอจะเอาไปทำอาวุธซะด้วยซ้ำนะฮะ คือมันเสียเวลาชีวิตมากจริงๆ เนี่ยสาเหตุที่ผมไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนๆดูก็เพราะว่าผมฟาร์มแร่มาแล้วได้แต่แร่เกลือแล้วก็บวกกับเอามา craft นะครับก็ดันได้อาวุธเกลือซะอีกชีวิต ใครยังไม่มีไก่เผานางฟ้า ไก่เผาปีศาจและเผ่าสุดเทพอย่าง Ash Angel ให้นึกถึง ดี ดี Shop แล้วที่นี่ก็ยังมี game pass ที่โคตรคุ้มเลยนะ หรือถ้าหากว่าเพื่อนๆขี้เกียจฟาร์มเงิน ฟาร์มแร่หรือว่าฟาร์ม pickaxe โหดๆที่นี่เขาทำแทนคุณได้ทุกอย่าง ถ้านึกถึง map The Forge ต้อง ดี ดี Shop เท่านั้น แล้วสาเหตุที่สองที่ทำให้ผู้เล่นลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ นอกจากที่เราจะหาแร่แบบยากมากๆแล้วนี่ครับการ craft ของแต่ละครั้งคือมันยากมากๆเช่นกันเพราะว่ามันใช้วัตถุดิบเยอะมากๆ แล้วมันก็ดันมี rate ในการ craft ซะอีกนะทุกคน ซึ่งการที่เราจะ craft ชุดเกราะที่เราต้องการเนี่ยเราก็ต้องมาลุ้น rate อีกทีว่ามันจะไปลงชุดเกราะนั้นไหม ถ้าไปลงชุดเกราะอื่นเนี่ยรับรองว่าเราจะต้องไปฟาร์มใหม่อีกรอบเพื่อที่จะมา craft ใหม่นั่นเองนะทุกคน ซึ่งเสียเวลาชีวิตสุดๆเลยนะครับอ่ะคือผมเนี่ยจะลอง craft ให้ทุกคนดูแล้วกัน ผมจะลองเป็นหมวกนะครับผมนี่นะ ผมจะลอง craft หมวกนะครับ จะเอาหมวกอีกา ไม่ก็มงกุฎของกอบบินนะครับผม ซึ่งอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกไหมนะ อัตราหนึ่งในหกกับหนึ่งในแปดนะทุกคน มาดูกันว่ามงกุฎและก็หมวกที่ผมต้องการเนี่ยมันจะมาหรือเปล่า เอาง่ายๆอันดับแรกเอาหมวกให้ได้ก่อน นี่มาเป็นอะไร
สวัสดีครับ
โอ้โห craft หมวกได้เป็นกางเกงครับผม เห็นไหม ซึ่งมันหลุด rate ไปไกลมากๆเลยนะครับผม ซึ่งอัตราการที่จะ craft หมวกได้เนี่ยก็คือ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเมื่อกี้ แต่ว่าอันนี้เพียงแค่ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เราก็ดันได้กางเกงมา แล้วกางเกงที่ได้ก็คือเป็นกางเกงแบบเริ่มต้นด้วยซ้ำนี่ครับผม ซึ่ง แร่ที่เราหามาแบบยากๆก็จะเสียไปแบบฟรีๆเลยนั่นเองนะทุกคน ซึ่งผมก็เริ่มท้อเหมือนกันนะครับสำหรับ map The Forge แล้วนอกจากที่ผมจะ craft ของหลุด rate แล้ว และชุดเกราะที่ผมใส่ในปัจจุบันก็คือชุดเกราะหลุด rate เช่นกันนะทุกคน ก็คือเป็นชุดเกราะที่ผม craft มั่วๆแล้วมันดันได้ของดีซะงั้น คือผมไม่ได้ใช้แร่ดีเลย ส่วนชุดเกราะที่ใช้แร่ดี มันดัน craft ได้ของเกลือ ซึ่งผมเอาไปขายทิ้งหมดแล้วนะครับผม ส่วนกางเกงตัวนี้ที่เห็นเป็นสีทองนะ อันนี้คือผมต้องการจะ craft เสื้อเกราะนั่นเองนะครับ แต่มันดันออกกางเกงก็ถือว่าโชคดีอยู่ ส่วนหมวกที่เห็นผมก็จะ craft เสื้อเกราะเหมือนกันนะครับ แต่มันก็ดันได้หมวกมาซะงั้นน่ะทุกคน และแน่นอนครับอาวุธที่ผมใช้อยู่ปัจจุบัน ก็คืออาวุธที่เป็นแบบ rate เกลือที่สุดหรือว่าบ๊วยที่สุดนั่นเอง หรือจะเรียกว่าเป็นอาวุธที่ปรมาจารย์ของความเกลือเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งสาเหตุที่ผมใช้อยู่นะครับเพราะว่าผมใช้แร่นี้ทุกคนเป็นแร่ดาวเสาร์นั่นเอง ซึ่งถ้าจะเอาไปขายเนี่ยผมก็เสียดายนะ เพราะว่าผมใช้เวลาขุดแร่นี้หลายวันมากๆเลยนะครับกว่าที่ผมจะได้มันมา และที่จริงแล้วนี่ครับที่ผมเอามา craft เนี่ยเพราะว่าผมมีความหวังว่าผมจะได้ดาบ Hell Slayer นะครับผมหรือว่าอันนี้นะทุกคนเห็นปะอันนี้อัตราการออกก็คือหนึ่งต่อสิบนั่นเอง ซึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้มันเลยนะฮะ แต่ผมก็ดันไปได้อันเกลือสุดซะงั้น และแน่นอนครับ ผมก็ต้องอดทนใช้มันไปก่อนนะ เพราะว่าไม่มีอะไรที่ดีไปกว่านี้แล้วนะครับผม จนกว่าที่ผมจะ craft ได้ของดี ผมถึงจะเปลี่ยนนั่นเองนะ ซึ่งผมกะจะเลิกเล่นเกมนี้อยู่แล้ว เพราะว่ามันยากซะเหลือเกิน สาเหตุที่สามนี่ครับผม สาเหตุนี้คือเป็นสาเหตุแรก ๆ เลยนะที่ทำให้ผู้เล่นใหม่ หลาย ๆ คนไม่ตัดสินใจไปต่อกับเกมนี้นะครับ ก็คือเกมนี้เราต้องสุ่ม roll ใช่ไหมทุกคน และแน่นอนฮะ ผู้เล่นใหม่หลายคนเขาเกลือเขาไม่สามารถสุ่มได้ พวก Demon หรือว่า Angel หรือ Archangel อะไรพวกเนี้ยเขาไม่สามารถสุ่มได้เขาก็ไม่เล่นแล้วนะทุกคน ซึ่งผมเนี่ยก็ยังไม่มีเลยนะ ตอนนี้ผมมีแค่ Dragon Ball ซอมบี้แล้วก็กอบบินแค่นั้นเลยนะครับ ซึ่งผมไม่เคยได้เลย พวกอาชีพดีๆ ผมไม่เคยแตะแม้แต่ครั้งเดียว แต่ว่าสายฟรีวันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ผมมีโค้ดฟรีสิบ reroll มาแจก เพียงแค่ทุกคนพิมพ์ตามนี้นะครับผมอ่ะไปที่ฟันเฟืองแล้วก็เข้าไปที่โค้ดใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ตามนี้เลย นี่นะ Forge Weekend แล้วก็เครื่องหมายตกใจแบบนี้นะครับผม ถ้าใครไม่ทันแนะนำให้แคปหน้าจอไว้แล้วก็เอาไปพิมพ์เติมในเกมนะครับผม ตามนี้เลย พอเราพิมพ์เสร็จแล้วนี่ครับ ให้เรากดเคลมไปได้เลย มาดูกันว่าเราจะได้อะไร นี่นะ reroll สิบ อันนะครับผม แล้วก็ Totem Miner จำนวน หนึ่ง อันนั่นเอง โอเค แค่นี้เราก็สามารถมาสุ่มกันได้แล้ว แต่ถ้าหากเพื่อนๆสุ่มไปทั้ง สิบ ครั้งแล้วยังไม่ได้อีก เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องเติม Robux ซึ่งแน่นอนว่าผู้เล่นใหม่ไม่ happy รวมถึงผู้เล่นเก่าอย่างผมก็ไม่ happy เช่นกันที่จะต้องเสีย Robux ในการสุ่ม reroll แล้วสาเหตุที่ผมพูดมาทั้งหมดยังไม่รวมเหล่า pro player หรือผู้ที่ใช้โปรแกรมในการช่วยเล่นนั่นเอง ซึ่งพวกนั้นสร้างความก่อกวนหรือว่าความรำคาญให้กับผู้เล่นทั่วไปมากมายเลยนะครับผม เราต้องมาดูกันอีกทีว่าเหล่า dev หรือว่าเหล่าผู้พัฒนาเขาจะแก้ไขเหตุการณ์นี้อย่างไร และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผู้พัฒนาก็ได้ออกมาประกาศเลยนะครับว่าเขาจะมีการแก้ไขให้ The Forge เล่นง่ายขึ้น แล้วก็เป็นมิตรต่อผู้เล่นมากยิ่งขึ้น เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ซึ่งทางผู้พัฒนาเขาจะเพิ่มระบบรีไซเคิลขึ้นมานะครับผมก็คือการที่เราเอาแร่ดีๆมา craft เป็นของแต่ละชิ้น แล้วเราดันได้ของเกลือหรือของหลุด rate อะไรประมาณนี้ เหมือนดาบของผมที่ผมกำลังใช้อยู่ปัจจุบันนี่แหละนะครับอันนี้คือเป็นดาบที่ทำมาจากแร่ที่ดีมากๆเลย แต่ว่าดันได้ rate เกลือซะงั้นนะครับผมผมสามารถเอาดาบอันนี้ไปย่อยกลับไปเป็นแร่กลับคืนมานะครับแต่ว่ามีข้อแม้ก็คือ เราจะได้แร่มาจำนวนครึ่งหนึ่งหรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่เราใส่ไปนั่นเองนะ ถามว่าโอเคไหมนะครับ มันก็โอเคแหละ ดีกว่าเสียไปทั้งหมดเลยนะทุกคน ต่อไปนะครับ อย่างที่สองที่เขาจะอัปเดตเข้ามาก็คือระบบบูปินในการที่เราจะ craft ของนั่นเองนะ ซึ่งเราสามารถล็อกของที่เราต้องการจะ craft ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมชอบมากๆ เราจะได้นำแร่ที่เราหามาจนเลือดตาแทบกระเด็นนะครับผม มา craft เป็นอาวุธหรือว่าสิ่งที่เราต้องการได้แล้วนะ คือเราสามารถล็อกได้เลยโดยการใช้บูปินนะครับผม ซึ่งแน่นอนว่าปัจจุบันในการ craft ของแต่ละครั้งนะ เราจะต้องใช้ดวงมากๆเลยนะครับ นี่ อันเนี้ยถ้าเราอยากได้อาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็คือเราต้องใช้ หนึ่งต่อสิบหก คือมันยากมากๆเลยนะครับผมผมมองว่าการมีระบบบูปินเข้ามา มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เป็นมิตรต่อผู้เล่นมากจริงๆ ส่วนบูปินนั้นมันจะได้ยากมากสักแค่ไหนอันนี้ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะทุกคน แต่อย่างน้อยผมก็คิดว่ามันก็ดีกว่าที่เราเอาไป craft แล้ว แล้วแร่ของเราก็เสียไปแบบฟรีๆ แล้วก็ดันได้ของเกลือมาใช้อะไรประมาณนี้นะทุกคน และอันต่อไปนะครับที่ทางผู้พัฒนาเขาจะปรับเข้ามาในเกมก็คือ เขาจะปรับ low graphic เข้ามานะครับสำหรับผู้เล่นที่ใช้มือถือที่สเปคที่ไม่ค่อยแรงนะครับหรือว่าคอมที่ไม่ค่อยแรงก็สามารถเล่นได้โดยไม่ lag แล้ว อันนี้ผมคิดว่าดีนะครับเหมาะสำหรับน้องๆที่มือถือที่ไม่ค่อยแรงไม่ค่อยลื่นนะส่วนพี่ไข่ตุ๋นเนี่ยมือถือก็ไม่ค่อยลื่นแล้วแหละตอนนี้คือ ห้าหก ปีแล้วมันก็จะพังแล้วนะครับก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้โดยที่ไม่ lag ไม่ลื่นแล้วก็เครื่องไม่ร้อนแล้วนะผมว่าดีมากนะครับทำให้เราฟาร์มได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองเนาะแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงอยากให้มีระบบไหนเข้ามาในเกมบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างด้วยนะและแน่นอนว่าพรุ่งนี้จะมี pickaxe ใหม่เข้ามาซึ่งเป็น pickaxe ดีที่สุดสำหรับโลกที่สามเลยก็ว่าได้นะครับผมมันเป็นอ่า pickaxe Heaven Knight อันนี้เลยนะครับซึ่งเป็น pickaxe ที่ผมเคยทำคลิป spoil ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับผมหวังว่ามันจะดีมากๆนะเดี๋ยวผมจะรอซื้อแล้วก็รีวิวให้ดูเลยโอเคเอาล่ะสโลนี้นะครับพี่ไข่ตุ๋นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม